ค่อยมานับไปสุ่มต่อครั้งที่5มากางเกง6สุ่มไป มี สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในรายการ Why โจ๋นะครับและอยู่กับผมเว่ยนะครับวันนี้คือผมจะมารีวิวเกม freefire นะครับและผมจะมาสุ่ม skin คู่รักมีทั้งหมด3คู่เนี่ยก็คือ6 skin นะครับเป็นของเจ้าชายเจ้าหญิงแบบพิเศษเจ้าชายเจ้าหญิงแบบธรรมดาแล้วก็แบบเหมือนโจรใต้อีก2 skin เนี่ยเป็นแบบเจ้าชายเจ้าหญิงนั่นแหละแล้วผมจะมาสุ่มได้งบ 1,000 บาทนะครับ skin ที่ผมอยากได้มากเลยตอนนี้ก็คือ skin เจ้าชายแบบพิเศษนะครับและก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วจะเป็นไงไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับนี่มาด้วยทุน300กว่าเพชรเอ้ย3,000กว่าเพชรพูดผิดโทษที
Okay.
ตื่นเต้นไปหน่อยสุ่มครั้งแรกมา max ไปเลย ไปสุ่มไปก่อนเปิดไปเลยเถอะ เอ้า ทำไมมันได้แต่ชุดผู้หญิงมาวะ ไปครั้งต่อไป max 10กล่องครั้งที่2บับเข้าให้โอ้โหโอ้โหมีแต่โทเค็นรูปหัวใจ ครั้งที่3จะหมดไป500เพชรแล้วเนี่ย ได้แต่ชุดผู้หญิง เฮ้ยชุดเจ้าชายมาแล้วเฮ้ย เสื้อมาแล้วนะครับเสื้อมาแล้วเสื้อมาแล้ว แลกได้ยังวะโอ้โห38อัน แม่ง ครั้งที่3เอ้ยครั้งที่4แล้วนี่หว่านั่นแหละ 1,000 เพชรแล้วโอ้โหแม่ง เจ้าหญิงว่ะ ครั้งที่
Okay.
5หมดไปทั้งหมดกี่เพชรแล้ววะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยมานับไปสุ่มต่อครั้งที่5มากางเกง ใช้เฮ้ยเหมือนผมได้เกือบครบแล้วนะเฮ้ยได้เกือบครบแล้วขาดแค่กางเกง
Okay.
กับรองเท้า ขัดใจยังเลย ครั้งที่6 สุ่มไป กางเกงไม่มี ช่างแม่ง กูแลกเอาเลยแล้วกัน80พอดี ชิ้น ตกลงเปิดเลย ใช้ทันที มาได้มาละก็คือชุดเนี่ยคือผมอยากได้มากเลยครับเป็นชุดของเจ้าชายแบบพิเศษนะครับเป็นสีชมพูนั่นแหละครับแล้วผมก็มาสุ่มเพื่อเอา skin นี้โดยเฉพาะแต่คือผมก็ได้มาแล้วนะครับด้วยราคา 2,500 กว่าเพชรก็ถือว่าแพงอยู่รับของ ไปโหมดอะไรดีเข้าโหมดจัดอันดับ 4v4 มา หมัดของผมก็ยังเป็นหมัดวันพันแมนเหมือนเดิมนะครับ มาแล้ว มาผมก็ซื้อปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมรอบวกกับมันอีก1วิมาแล้วมาแล้วเข้าเกมนี่มา ใส่ย่อใส่ย่อ เฮ้ยแม่งมีตัวเล็งอยู่ วิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน อยู่ไหนวะ ไหนไหนใครที่แม่งเจ๋งๆมาเจอผมหน่อยดิ เหยียดเคมาถึงก็ยิงมั่วเลยเอาเฮ้ย เสาไหนวะ ไม่โดนเลยเหรอเฮ้ย ชิบหายแล้วแล้วเพื่อนแม่งตาย โอ้โหทำไมยิงไม่โดนเลยวะ ผมว่าผมเล็งดีนะทุกคน ผมว่าลงล่างเหรอ ต้องลงแล้วแหละ เหลือ3-4เฮ้ยไหวอยู่ฝั่งนู้น4คนไม่ถือว่ารุมนะครับ เฮ้ยเฮียเมื่อกี้เจอต่อหน้าเลย โอ้โห เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บเพื่อนโอ้โห ไอ้เฮียมันมาตุ๋ยหลังอะถ้าไม่โดนตุ๋ยนะไอ้สัตว์ป่านนี้ได้หน้าได้สองอะครั้งแรกก็พลาดไป
Okay.
เพื่อนคนนี้กูไม่เอาเฮียเลย เน้นหมัดเน้นหมัด นี่วิ่งเข้าไปต่อยไอ้เฮียพลอยนี่แม่งผิวอะ โอ้โหตาย เย็ดเค ฝั่งนู้นยังเหลืออีก3ไปมันนำไปแล้ว1-0มาครั้งนี้เดี๋ยวผมเอาคืนกันเอาปืนกลดีวะวะไอ้เหี้ยเออปืนกลดีวะ
Okay.
งั้นสู้ใครเขาไม่ได้เลยเหี้ย ท้อว่ะแม่ง มาครั้งนี้จริงจัง เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ไม่น่ามีคนวิ่งออกขวามั้ง เฮ้ยไม่น่ามีคนวิ่งออกซ้ายมันอ่ะเออ
Okay.
ผมถึงไม่เจอ แม่งยิงกันตรงไหนวะกูไม่เห็นเห็น เฮ้ยเดี๋ยววิ่งปิดเดี๋ยววิ่งปิด เฮ้ย first blood ใครได้อ๋อมันได้ไอสัตว์ เอาเพื่อนเราคนนั้นโคตรโยนอ่ะ เฮียออกนอกวงเฉย ไหนวะไหนวะไหนวะ ขอใช้ปืนกลสักหน่อยวะ เฮ้ยไอ้เฮีย ไม่เห็น ตายได้ไงวะเนี่ย เออไม่แปลกหรอกที่ตาย เฮ้ยครั้งนี้ อยากเล่น AWM ว่ะโอ้โห หมด 2,200 อีก2เกมถ้าเขาชนะก็คือเขาชนะไปเลย เออถือว่าผมยอมแล้วกัน มา โอ้โห เบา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  เบาเบาเบา ทำไมมันหน่วงหน่วงวะ ไม่เห็นอะอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นมันอะ โห อยู่ไหนวะเพื่อน ปั้ง เฮ้ยโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง ไหนวะมึงมุดหัวขึ้นมาดิ มุดหัวขึ้นมา โอ้โหโดนตุ๋ยอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมมึง
โอ้โห มึงเกิน
เฮ้ยมันไล่ฆ่าเพื่อนกูไปละสัตว์ หนีออกก่อนหนีออก มันพันแผลอยู่มันพันแผลอยู่เพื่อน โอ้โห ถอยเพื่อนโอ้โหแพ้ไอ้เหี้ย โอ้โหกูขอโทษว่ะ กูขอโทษเพื่อน เหี้ยเมื่อกี้อุตส่าห์ ยิงซะแม่นไอวอลมา1 2 3มันเลยละกัน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตุ๋ยมันตุ๋ยมันตุ๋ยอีกแล้ว เฮ้ยไอวอลกูอยู่ไหนวะ โอ้โหใช้ไอวอลไม่ทันไอ้เหี้ย แค่โคตรเกลียดเหี้ยนี่เลยว่ะหลายรอบแล้ว ไอ้สัส เฮ้ยเขียวตุ๋ยนะเฮ้ย อ้าวครั้งนี้ชนะว่ะ เป็นไงล่ะ โคตรสุด แสบ ตายเอาตายเอาเลย ตั้งเลยสัตว์ เติมเลือด ไอ้เหี้ยมึงก็เล่นกันโหดเกิน จากไหนวะ ไม่เห็นเลยนั่นไง โอ้โหมันโดนไปนัดหนึ่งแล้วเพื่อนแม่งโคตรเจ็บ เฮ้ยเพื่อนชุบเพื่อนชุบเว้ย เอาว่ะลุ้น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  เฮ้ยตอนนี้เราชนะไม่ต้องซื้อปืนใหม่ครับ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยตอนนี้สูสีอยู่สูสีอยู่ เฮ้ยทำไมมันไม่เล่นวะงั้นมึงก็ตายไปก่อนแล้วกัน เออ ตายไปก่อน เฮียไอ้เฮียเขียวนี่แม่งโคตรน่าหวาดเสียวเลยสัตว์วิ่งขึ้นเรือกันวิ่งขึ้นเรือ มันอยู่บนนั้นเปล่าวะ มี มึงเนียนหรอมึงเนียนหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยกูลากสุดๆแล้วเออตานี้เก็บไป3ตานี้เก็บไป3เอาดิ เหมือนวิ่งมาแบบไม่เห็นผมอ่ะเออ ไป เริ่มติดใจเจอละ นัดหนึ่งนัดหนึ่ง นัดหนึ่งนัดหนึ่ง โคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บยิงหัวหลอยกระบาลไปหลอยกระบาลไป แม่งชุบว่ะไอ้เหี้ย เหี้ยขอจนลูกกระสุนหมดแม่ง ไอสัตว์น็อกไปอีกทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงจากไหนวะยิงจากไหนวะ เติมเลือดก่อน อ้าวชนะ มาดิตอนนี้ชนะด้วย แรกๆผมอาจจะแบบโชว์ไก่เล่นไงแต่หลังจากผมจับ AWM งอ ก็สำหรับตาที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสูสีมากเลยนะครับ ก็จาก 3-0 ขึ้นมาตีขึ้นมาเป็น 4-3 ก็คือผมก็ยิง sniper คมคมคมกริบเลยครับ ก็ไม่พูดเยอะ แล้ว skin เนี่ยคือผมอยากได้นะครับ เป็นแบบ skin ของพิเศษแบบเจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ยใครๆก็ต้องอยากได้หรอเปล่าวะก็ลองไปสุ่มแบบผมดูนะครับ อาจจะได้น้อยกว่าผมหรือมากกว่าผมก็สู้ๆนะครับ วันนี้เสียไปทั้งหมด 2,500 เพชรก็ประมาณ 600-700 นั่นแหละ ไม่คุ้มนะครับ แต่คือก็ยังมีพวก skin ทะเลทรายอะไรอย่างนี้ แล้วก็ skin เจ้าหญิงแบบธรรมดา ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลองเล่นดูนะครับ และก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ